สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินเลื่อนขั้นเงินเดือน ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ครั้งที่ 2 ทุกท่าน ดิฉัน นางสาวศรัญญา เกิดศิริ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านหนองปรือ อำเภอท่าชนะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 2 ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน ชื่อ นางสาวศรัญญา เกิดศิริ อายุ 30 ปี เริ่มปฏิบัติหน้าที่ราชการ วันที่ 14 มกราคม พุทธศักราช 2563 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย สถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองปรือ อำเภอท่าชนะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 2 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ อายุราชการ 1 ปี 8 เดือน ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปี พ.ศ. 2547 ณ โรงเรียนวัดสุวรรณโฆสิต ระดับมัธยมศึกษา ปีที่ 6 ปี พ.ศ. 2553 โรงเรียนร่อนพิบูลเกียรติวสุนธราภิวัฒน์ ระดับปริญญาตรี ปี พ.ศ. 2558 มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาสังคมศึกษา การพัฒนาตนเองในรอบครึ่งปีที่ผ่านมา มีการอบรมในรูปแบบออนไลน์ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ การทำใบงานออนไลน์ การทำสื่อออนไลน์ และการทำเว็บไซต์ เข้าร่วมประชุมออนไลน์ในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับภาระงานที่รับผิดชอบ เช่น โรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนสุจริต การประเมิน ITA ออนไลน์ของสถานศึกษา การออกแบบการเรียนรู้ในรูปแบบการจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์โควิด-19 มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานและตัวชี้วัดตามหลักสูตรเกณฑ์กลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และได้บูรณาการทั้งวิชาสังคมศึกษา วิชาประวัติศาสตร์ และวิชาหน้าที่พลเมือง สื่อหรือนวัตกรรมการเรียนการสอนที่ได้จัดทำ เช่น ใบงานออนไลน์ ข้อสอบออนไลน์ สื่อการเรียนการสอน PowerPoint คลิปวิดีโอการเรียนการสอน คลิปวิดีโอการเรียนการสอน เผยแพร่ข้อมูลลงช่อง YouTube แล้วจัดส่งให้นักเรียนในกลุ่มไลน์ของวิชา นักเรียนสามารถศึกษาหาความรู้ได้ตลอดเวลา สังคมศึกษา วิชาประวัติศาสตร์ วิชาหน้าที่พลเมือง กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมลูกเสือ และกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ รวม 24 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ การเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์โควิด-19 จะใช้การจัดการเรียนการสอน 2 รูปแบบด้วยกัน คือ On Demand ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ถึง 3 และรูปแบบออนไลน์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 งานอื่นที่ได้รับมอบหมาย 1. หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม 2. ครูประจำชั้น ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 3. ครูเวรประจำวันศุกร์ 4. ครูเวรรักษาการกลางวัน 5. รับผิดชอบงานประกันคุณภาพสถานศึกษากลุ่มงานวิชาการ 6. รับผิดชอบโครงการส่งเสริมประชาธิปไตย 7. รับผิดชอบโครงการชีววิถีเศรษฐกิจพอเพียง 8. ดูแลรับผิดชอบการทำ ITA ออนไลน์ของโรงเรียน โครงการโรงเรียนสุจริต 9. หน้าที่อื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่งของโรงเรียนบ้านหนองปรือ การดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนในรูปแบบออนไลน์ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 การติดตามงาน สอบถามงานของนักเรียน ทั้งในช่องทางของ Facebook กลุ่ม LINE และ LINE ส่วนตัว การวัดและประเมินผลผู้เรียน สังเกตจากพฤติกรรมการเรียนรู้ของนักเรียน และประเมินจากชิ้นงาน ใบงาน หรือการทำกิจกรรมต่างๆ
สวัสดีครับผมชื่อธเนศวรสุวรรณวันนี้ก็จะมายกตัวอย่างคำภาคใต้ที่มีชื่อว่า ผีบ้าว นั้นแปลว่า พี่ชาย นั่นเองครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนันนารีองอาจ วันนี้หนูจะมาพูดภาษาถิ่นภาคใต้ แม่เฒ่าทำกับข้าวหรอยอย่างแรง แปลว่าคุณยายทำกับข้าวอร่อยมาก
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงฐานิตา แซ่เลี้ยว รัชกาลที่สี่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอบคุณค่ะ
รัชกาลที่ห้าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ผลงานหรือรางวัลที่ได้รับการยกย่องชมเชย เกียรติบัตรครูดีไม่มีอบายมุข รางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน ดิฉันนางสาวศรัญญา เกิดศิริ ขอจบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ